นักเรียนใหม่ชื่ออะไรเหรอเนี่ย
ชื่อแฟนครับ
อืม นี่เพิ่งมาเรียนวันแรกเนี่ย คุณครูก็อยากให้เองตั้งใจเรียนนะเพราะว่า คือ ครูบอกไม่ได้หรอกว่าโรงเรียนเนี้ยมีอะไร แต่ถ้าเธอได้รู้ มันก็เป็นโอกาสน้อยนะที่เธอจะรอด ฉันไม่รู้หรอกว่าฉันเอ่ยถึงอะไร แต่ อ่ะถ้าเธอเป็นเด็กใหม่อ่ะเนี่ยเธอทำงานเนี้ยให้เสร็จแล้วก็เอามาส่งฉันนะ อืม นี่อ่ะ ฉันให้เธอเอาไปทำนะโอเคนะ นักเรียนนะเป็นลูกผู้ใหญ่บ้านนี่ เฮ้ยไหนไหนเสร็จแล้วครูขอดูหน่อย เดี๋ยวไปตรวจ เออเองนั่งเฉยๆก่อนเงียบๆรอก่อนแป๊บนึงขอดูก่อน เออ นี่เองเก่งเหมือนกันนะเนี่ย เต็ม20ได้18โหเกรด4อาจจะมาก็ได้นะเป็นเด็กใหม่มาเทอม2เนี่ย แต่ ก็เข้าใจแหละ โอเค อืม เดี๋ยวเธอไปพักผ่อนหย่อนใจเธอไปเลย
โอ้ยปวดท้องจังเลยเข้าห้องน้ำก่อน อ๋อไม่ได้กินแปลกๆวะเนี่ย อ๋อรีบเข้าดีกว่า แค่ อ้าว อ่ะ กดพ่วงเลย หน้ากากแอคชั่น ใครวะนั่นน่ะ
มึงจะหนีกูไปไหน
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
มินตา มินตา
โอ้ เฮ้ยสวรรค์ไปรีว่า ไปละ
นี่มาเล่าเรื่องไอ้ปอบนั่นให้ฉันฟังเหรอ ฉันก็คิดว่าเรื่องนั้นน่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ถ้ามันน่ะจริงๆฉันว่าก็เป็นเรื่องที่อันตรายเหมือนกันนะ ฉันไม่เข้าใจพวกแกพูดหรอก ว่ามินตาเนี่ยคือใคร อาจจะเป็นคนสำคัญก็ได้นะ
ใช่หลุมศพคนตายไหมครับ
ถ้าจากที่ฉันสังเกตฉันว่าน่าจะใช่ เพราะ หลุมศพนี้น่าจะเป็นหลุมศพที่ผีเฮี้ยนที่สุด พวกเราหาทางเอามันออกมาไม่ได้หรอก พวกเราต้องหาทาง ปราบมันจนกว่ามันจะหายไปนั่นแหละ แต่ฉันว่าเองก็ควรระวังเหมือนกันนะ เพราะว่าเองอะ ปราบผีเป็นก็จริง แต่ไม่ใช่ว่าเองปราบผีเป็นแล้วเองจะชนะผีได้ เพราะว่ามันก็ไม่แน่นอนหรอก ถ้ามันกำหนดชะตาหรือมันกำหนดลิขิตแล้วว่าเราจะตายวันไหน เราก็ไม่รู้ตัวเราดีแหละ ฉันว่าเองควรระวังจะดี ฉันว่าเราจะ หา รับสมัครคนที่จะมาปราบผีมินตาให้ฉัน แล้วก็ช่วยหาคนมาให้ฉันด้วยนะ โอเคไหม
แล้วมันมีของอะไรที่สามารถปราบมันได้ไหมครับ
ถ้าจากที่ฉันสังเกตแล้วก็มีนะเนี่ย อันเนี้ย มันเป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่ ตระกูลฉันนะเก็บมาตั้งแต่ตอนที่ฉันยังเป็นเด็ก ของแบบเนี้ย ถือว่ามันเป็นของที่ถือว่าปราบผีได้หลายตัวเลยแหละ ทั้งจะเป็นผีคริสต์ผีพุทธอิสลามจะเป็นลัทธิอะไรต่างๆก็สามารถปราบได้ แต่สิ่งที่ไม่สามารถปราบมันได้เลยก็คือ ถ้าแกใช้ในเมื่อที่มันไม่มีประโยชน์ ประโยชน์ของมันก็จะเป็นโทษทันที เพราะว่าของแบบเนี้ย เองจะต้องใช้ในตอนที่มันใกล้ตาย ถ้าแกใช้ตอนนั้นน่ะ มันก็เลยแบบตายเลยไง แต่ถ้าเองใช้ตอนที่มัน ยังมีฤทธิ์ที่อำมหิตอยู่ มันก็สามารถทำให้มัน ฤทธิ์หายได้ แต่สิ่งที่มันหนักกว่าเดิมคือถ้ามันหายไป เผื่อมันจะหมดฤทธิ์และเองไม่สามารถใช้มันได้
แล้วผีตัวนั้นมันมาจากที่ไหนเหรอครับ
อันเนี้ยฉันลองไปถามคนอื่นมาแล้ว เนี่ยไอ้ผู้ใหญ่บ้านคนเนี้ย เขาก็มาบอกว่าผีตัวเนี้ย มันมาจาก
มันมาจาก
ถ้าที่ฉันจำได้นะ จันทบูรณ์อะ ที่มันเกิดอะมันเกิดจันทบุรี แต่มันไม่ตาย ไอ้ผีตัวเนี้ยมันเกิดมาแล้วแหละ แต่ก่อนไง อันเนี้ยปัจจุบันมันจันทบุรีใช่ไหมแต่ก่อนมันคือจันทบูรณ์ แล้วพอมันเกิดสงครามอ่ะ มันก็หอบลูกมันพอลูกมันโดนมันสังหารอ่ะ แบบ คือพอมันตายอ่ะมันแค้นลูกมัน มันก็เลยมาหลอกแบบหลอนคนในหมู่บ้านแล้ว ฉันจะบอกเลยว่าการหลอกของมันอ่ะ มันก็ดูหลอนนะ แต่ฉันแสบหูมาก ฉันเป็นอะไรไม่รู้ฉันไม่ค่อยกลัวผีอ่ะเพราะฉันเป็นคนที่ มีอาคมไง แต่ พวกที่ไม่มีอาคมแบบพวกเราพวกนายก็ คงทำอะไรกันไม่ได้หรอก นอกจากให้คนมาปราบเท่านั้นแหละแต่ก็ไม่เป็นไร เราต้องช่วยกัน ฉันว่า เองก็เหมาะนะ ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่ เราจะรับสมัครคนไปปราบผี เราจะหาคนมาปราบผี เราจะต้องหาทางจัดการมินตาให้ได้
เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านไปตามคุณ
เข้าใจไหม
เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านไปตามคุณมาก่อน
ไปตามสักคนหนึ่งก็ได้อะเราไปกันสี่คนก็พอ
เพราะว่าจะมีคนรู้เรื่องกับผีตัวนี้อยู่คนหนึ่ง ก็คือ
แต่ ไม่ใช่ว่ารู้เรื่องมาตายก่อน
พี่โจครับก่อนครับก่อน
เราควรระวัง ฮะ แล้วผีตัวนั้นมันชื่อว่าอะไรหรอ
ปอบมินตา
เฮ้ย ปอบมินตา นี่แสดงว่าที่ชื่อคุณขนาดเนี้ย แสดงว่าก็คืออีผีตัวนั้นนั่นแหละที่ฉันเล่าให้พวกแกฟังอ่ะ เนี่ยแหละที่เราจะมาล่ามัน พวกเราสี่คนอ่ะ พวกเองสามคนต้องไปล่าท้าผีกันเองส่วนฉันก็จะให้เครื่องรางของพวกแกไป เดี๋ยวฉันน่ะ จะนั่งอยู่ที่นี่แหละ พวกแกก็ไปล่าท้าผีกันเลยนะ
นี
อันนี้มันหีบสมบัติอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เออ จากเท่าที่สังเกตฉัน ไม่เหมือนของเจ้าปอบมินตาเลยอะ อื้อหือ เด็กอินเตอร์อย่างเองนี่นะรู้เรื่องซะทุกอย่าง
แต่เพื่อนเราน่าจะลอยแล้วมั้งนะ
เฮ้ยของผีอ่ะ จะคิดว่า จะรวยง่ายๆแบบนั้นไม่ได้หรอก ฉันว่า งั้นเราเก็บไปก่อนไหมล่ะ
ได้เลยได้เลย
โอเคโอเค เร็วๆเตรียมเตรียมเร็ว
เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยหนีก่อนเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย นี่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 
เฮ้ย เฮ้ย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 ขึ้นเรือขึ้นเรือเร็ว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 ไปไปขับเรือไปดิขับเรือไปเร็ว เร็ว ไป ให้มันตามมันตาม เฮ้ย เฮ้ยไปป่าไปป่าเร็วกลับไปป่ากลับไปป่า กลับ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  เราไปวางแผนก่อนเร็ว ไปไปไป
เราต้องใช้ปืนยิง
จะจัดการได้เหรอระวัง
ผีอาจจะแพ้ปืนก็ได้นะ
ไม่ค่อยไว้ใจอ่ะ
เหมือนตอนนั้นอะแพ้ไฟอะผีแพ้ไฟอะ
เออเออ
ทำไมฉันรู้สึกว่าได้กลิ่นแปลก
อย่าบอกนะว่านายตดอ่ะไอเนี่ยไอคนเนี้ยตดเหรอเนี่ย นายตดเหรอ
เราไม่
เหม็นอ่ะ
ๆน่าจะเป็นกลิ่นของผีแน่นอน
แล้ว เฮ้ย นี่ ปะเนี่ย งั้นเดี๋ยวฉันขอไปฉี่ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมา
ใช้ฉายาชื่อเดิมเลย
เออเดี๋ยว เฮ้ยพวกนาย พวกนาย
มีอะไร มีอะไร
มาดูมาดู
อะไร
มาดูนี่ ดูเถอะมันมีบ้านใครไม่รู้ เดี๋ยวเรา เฮ้ยอย่าอยู่ใกล้เหมือนได้กลิ่นแปลกๆอย่าเข้าไป เหมือนได้กลิ่นแปลกๆ เหมือนกินอะไรเหม็นๆไม่รู้อะ
ไม่เข้าไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผีผีเฮ้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยระวังระวังไอ้เจมินตามันมา
มันแพ้ปืน มันแพ้ปืน
แกยิงมันยังไม่เห็นเป็นไรเลย
เอาปืนไปเอาปืนไป
เออ อ้า โอ้ โหเราอะโอ้ โหเรา แล้ว โอ้ โอ้ยโอ้ยทำไมเริ่มเวียนหัวไม่รู้โอ้ยโอ้ย โอ้ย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  ล่ะโอ้ โอ้ เออ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย เมื่อกี้มันมี ผีอะไอเจ้าผีตัวนั้นอะ
ผีมันหายไปแล้ว นี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ก็ที่เดิมอะที่เรามาอย่ามาแกล้งเร็ว เราไปหา ที่มันปลอดภัยก่อนเร็วตามมาตามมาเร็วพวกนายสองคนนะตามมา
มันอาจจะแพ้ระเบิดก็ได้นะ
สภาพเราสามคนยังแพ้มันเลย บอกแพ้ระเบิดอีกหนักกว่าเดิมอีก พวกแกยังนอนกันอีก
เปเปอร์เปเปอร์ อ๋อมีอะไรเหรอ เหมือนมีคนอยู่ข้างหลังฉันเลยอ่ะ
จะตายจะตาย จะหนีไปไหน มานี่
โดนไปสักหมัดหนึ่ง ยิงเลย
จะตาย จะตาย อย่า
เจ้า
พอแล้วพอแล้ว
เจ้า
พอแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วย
แถวนั้นน่ะใช่
โอ้โห
เจ้าบริบูรณ์
ใช่มันตายแล้ว นี่ดีนะที่ เองใช้ตอนที่มันถูกยิงไปแล้วอะ ถ้านายใช้ตอนที่มันไม่มีประโยชน์มันก็จะเป็นโทษทันที แต่ดีแหละที่เองรอดมาได้ ฉันจะกินตับ
กินอันนี้เราจะกินอันนี้
เราจะกินนี้เอ้ยเราขอกินอันนี้ได้ไหม หอม
แล้วขอกิน KFC ได้ไหม
โอ้ยอย่าแย่งกันสิงำงำงำอร่อยจังเลยอ่ะ
ยำยำ
หอมงำแหมอร่อยโคตรโคตร โอ้ย นี่ ไอเปเปอร์
ว่าไง
เราจะไปที่ไหนอ่ะเราไปเซ็นทรัลกันไปดูหนังกันไหม
ไปทะเลไปทะเล
โอ้ยไม่เอาดีกว่าทะเลอะมัน โอ้ไปก็หมดเป็นพันแล้วพวกเองกินกันโคตรเยอะอะไม่รู้ไป
เราฆ่าผีไปแล้วตัวหนึ่งใช่ไหม
ผีตัวหนึ่งเลยล่ะ ใช่ไหม ผีตัวหนึ่งโคตรโหด
มันอาจจะมีหลายตัวอีกก็ได้นะ
ใช่ไงก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนั่นแหละ ไปพวกเราไปเล่นกันเถอะป่ะ โอ้ หนังเรื่องนี้สนุกจังจริงไหม โอ้ ใช่ เฮ้ย เฮ้ยไอเปเปอร์สนุกไหมเนี่ย เป็นไง
สนุกจัง
โอ้อ้าวแล้วครับนั่งดูเงียบๆเลยอ่ะ
ทำไมหนังเรื่องนี้สนุกจังเลย
จริง
ไปซื้อป๊อปคอร์นมากินกันดีกว่า
จะไปซื้อก็ได้อ่ะ จบกันสักทีนะเรื่องผีเนี่ยโอ้ย ไปเร็วไปเร็วไป เดี๋ยวฉันไปซื้อป๊อปคอร์นพวกเองจะอยู่ด้วยกันก่อนก็ได้เดี๋ยวมาแป๊บนึงอ่ะ ป๊อปคอร์น
ฉันไปซื้อป๊อปคอร์นด้วย
รีบมา เจ้าเสือคงไม่กินหรอกมั้ง
บาทแล้วครับโอเคเอาหยิบไปได้เลยโอเค
กินไปได้เลยบ้านเรามันต้องใช้บัตรอีก
กินฟรีไงเขาเรียกว่ากินฟรีไงกินฟรี
แต่อร่อยแล้วเนี่ย
โอ้อร่อยจริงนะเนี่ย
โอ้ยจบกันสักทีนะ อุ้ยหนังอู้หนังจบแล้วอ่ะพวกเรา เฮ้ยยังไม่จบยังไม่จบ ยังมีต่อดูก่อนดูก่อน โอ้ฉากนี้นี่นะที่พาวัดโดนยิงตายอ่ะในหนังเรื่องห้าคืนอ่ะ โอ้เราจำได้เลยเนี่ย โอ้ว้าวจบกันสักทีในเรื่องราวผีเนี่ย
ที่เดินทางกลับมา แค่อยากเห็นหน้าเธอ แค่อยากรู้ว่าเธอสบายดีใช่ไหม อาจเป็นแค่ครั้งเดียว ไม่มีครั้งต่อไป ที่เราจะได้กลับมาพบกัน อีกครั้งในวันนี้ ฉันขอแค่เพียงได้สบตา สักครั้งหนึ่งแล้วก็จากไป